สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ดิฉันเจ้าหญิงโฉมงามผู้เลอโฉมจะพาทุกคนไปเที่ยว cafe กันค่ะ ซึ่ง cafe ที่ดิฉันจะพาไปวันนี้นะคะ ทุกคนเกียร์บอกเลยว่าเป็น cafe ที่หรรษามาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า cafe เขาชื่อหรรษานั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะหรรษาสุดๆเลยนะคะ เกียร์เห็น cafe เนี้ยใน ad Facebook แล้วก็ใน ไอ จี แบบมานานแล้วค่ะทุกคน แล้วคือแบบมันน่าไปมากเลยนะคะ วันนี้เกียร์ก็เลยแบบว่าไหนๆก็จะไปละ ก็เลยกะว่าวันนี้เรามา vlog กันดีกว่านะคะ ทุกคน ก็จะได้พาทุกคนไปเที่ยวกับเกียร์ด้วยเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณว่า A day with princess นะคะ ทำไมเป็นเจ้าหญิงทุกคนดูชุดดิฉันสิคะ นี่ แล้วเดี๋ยวทุกคนเห็นเต็มตัวนะ เดี๋ยวเกียร์จะถ่ายให้ดู คือมันสวยมาก แต่ว่าตอนนี้เกียร์ก็คือแบบว่ายังแต่งนงแต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเกียร์ขอเวลาแต่งนงแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในรถค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนตอนนี้เกียร์ก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังเดินทางไปสู่จุดหมายของเรานั่นก็คือหรรษา cafe นะคะ ก็วันนี้คือเกียร์ตั้งใจว่าอยากจะไปถ่ายรูปที่ cafe แบบสวยๆ feel feel เจ้าหญิงน่ารักน่ารักนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะก็ดิฉันน่ะอยากกินตี๋น้อยนะคะ ทุกคนคือเป็นคนเหนือมาตลอดชีวิตแล้วเพิ่งมาอยู่กลางใช่ไหม แล้วตอนนี้ได้ยินมาว่าที่เชียงใหม่อ่ะตี๋น้อยเขากำลังไปเปิดสาขาที่นั่นนะคะ ซึ่งดิฉันน่ะก็อยู่เชียงใหม่มาแล้วสี่ปี ดิฉันก็อยากจะกินกับเขาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของเกียร์นะคะ ที่จะได้กินสุกี้ตี๋น้อย เย้ เพราะฉะนั้นเราออกมาเดินทางกันเลยค่ะ ใกล้ถึงร้านแล้วค่ะทุกคน แกบอกเลยว่าร้านเนี้ย คือเห็นเขาอะรีวิวเอาไว้ว่าแบบมีตุ๊กตงตุ๊กตาคายเบบงคายเบบี้ด้วยนะ ถ้าใครที่เป็นแบบว่าสาวกชีคายเบบี้อะก็สามารถมาได้นะคะทุกคน <gasps> เฮ้ยรถก็คือเยอะอยู่นะ เนี่ยขนาดมาวันจันทร์เนาะ รถยังเยอะเลยอ่ะ อุ้ย เราจะได้ถ่ายรูปกันไหมเนี่ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเตรียมพร้อมผมเผ้าผมเมคอัพอะไรต่างๆก่อนนะคะ ทุกคนร้านสวยมาก นี่ สวยอะ เดี๋ยวต้องไปนั่งเดี๋ยว กาแฟโซดา กินอะไรนี่คืออะไรอะอะไรชีส ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะทุกคนนี่ ตอนนี้รอน้ำกับขนมมาส่งอยู่นะ ร้านน่ารักมากมี crybaby เต็มเลย คนน่ารักมาก ของใหม่ล่าสุด น่ารักมาก มา cafe นะคะ อย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยสาวๆ อย่างเราก็คือถ่ายรูป นี่นะคะ ถ้าใครบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าหญิงนะ เรามีมงกุฎนะคะทุกคนมีหลักฐานเราคือเจ้าหญิงตัวจริง เราสั่งมาสามอย่างนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake แล้วก็มีสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต แล้วก็มีเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ เดี๋ยวเกดจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมมัทฉะลาเต้ก่อนนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ใช่ของเกียร์ด้วย หอมอยู่ ได้ได้ มันก็จะหวานๆหอมหอมนิดเดียวนะ มันแบบไม่ได้ชาเขียวมาก แต่มันจะแบบออกนมนม อ่ะ เอาคืนไปค่ะของคุณ ก็ต่อไปเป็นเป็นสตรอเบอรี่ช็อกโก้ อืม อร่อยนะคะทุกคน แบบว่ามันจะออกแนวแบบช็อกโกแลตเป็นส่วนใหญ่นะ มีความสดชื่นของสตรอเบอรี่แบบนิดนึงเสริมขึ้นมา มันก็จะแบบว่าหอมช็อกโกแลตอะแล้วก็แบบมีหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นิดๆนะคะ และของหวานของเรา เป็นสตรอเบอรี่ shortcake ค่ะทุกคน ก็แบบว่าเกียร์ อุตส่าห์อดน้ำตาลมาเกือบเดือนนะคะทุกคน แล้วก็มาตะบะแตกวันนี้ เป็นแบบว่าโรคเจ้าหญิงกำเริบต้องการเค้ก เข้ามา cafe มันก็ต้องสั่งเค้กสักชิ้นหนึ่งเนาะอืม อร่อยมากเลยค่ะ อืมสตรอเบอรี่คือสดชื่นมาก คือแบบว่าอากาศมันร้อนเนาะพอกินอะไรสดชื่นสดชื่นคือแบบดีอะ ย้ายมานั่งตรงโซฟาแทนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นน้องคนนี้มาก น่ารักมากอะ crybaby นะคะทุกคนอยู่บนโซฟาน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะ คนจะทำไงกับเหตุการณ์นี้ดี คือน้องจะล้มลงมาแล้ว อุ้ย เอาไงดีอะ ช่วยด้วย อ้า ของโปรดต้องเก็บไว้กินอันสุดท้าย มาค่ะทุกคนกินเสร็จละ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อยาวๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยเขามีดอกไม้ด้วย อ่า นี่ถ่ายตรงนี้ ถ่ายให้หน่อย นี่นะคะทุกคนเขาก็จะแบบว่ามีสวนให้เดินลงเดินเล่นเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแกจะได้ยินมาว่าเขามีให้แบบปั่นเป็ดด้วยนะคะ แต่ว่าเราคงจะไม่ได้ปั่นเพราะว่าเราอะเจ้าหญิง เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินกันนะคะ ในรอบๆร้านเนาะเอาจริงๆข้างในร้านเขาว่าน่ารักมากเลยนะคะ แบบว่ามีพวกคลายเบบง crybaby อะไรพวกนี้เยอะเลยนะคะ ทุกคนก็ใครเป็นสาวก crybaby ก็มาถ่ายรูปได้นะคะ <gasps> สวยมากทุกคน นี่นะคะ เฮ้ยเขาแบบเหมือนแบบมีท่านงท่าน้ำมันน่ารักมากเลย แล้วตอนนี้แดดคือ เห็นเมคอัพมาสวยป่ะวันเนี้ย ก็ใครเห็นแบบว่าตามันแปลกๆก็แปลว่าคอนแทคเลนส์มันหมุนนะคะทุกคน เออ นี่บรรยากาศคือดีมากนะคะ เดินข้างหลัง แต่ตรงนี้ก็คือร่มรื่นนะคะ มาวันจันทร์นะก็มีคนมา ก็คือเกียร์มาที่วันจันทร์นะคะ ตรง cafe ก็พอมีคนบ้างนะคะ แต่ว่าตรงสวนข้างหลังเนี่ยก็คือโปร่งโล่งสบายเดินแบบสบายมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงฝั่งนู้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ใครอยากมากินก๋วยเตี๋ยวเรือก็มากินได้เลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมไกลๆตรงนู้น นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้เขาก็แบบคล้ายๆปั่นเป็ดนะคะ แต่ว่านี่เป็นปั่นรถในน้ำเนาะ เออจริงๆอ่ะมานั่งข้างหลังเนี่ยมันก็น่าจะร่มรื่นดีเนาะแต่ต้องมาในวันที่แบบว่าอากาศไม่ร้อนมาก ถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบถ่ายรูปกับธรรมชาติเนาะเฮ้ยเขามีผลไม้ด้วย อันนี้คือผลอะไรอ่ะ น่ารักมาก <laughs> อยากนั่งซ้อนท้ายตรงเนี้ย <laughs> นั่งเหมือนหมาเลย เฮ้ยอันนี้ก็ถ่ายรูปจนหนำใจแล้วนะคะทุกคนร้านนี้น่ารักมากเกียชอบความที่เขาแบบมีแบบดอกมงดอกไม้อะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบ มันน่ารักอ่ะแล้วที่สำคัญเลยคือแบบมีน้อง crybaby ด้วยซึ่งตอนเนี้ยเกียร์ก็คือแบบชอบเหมือนกันนะคะ ชอบตั้งแต่ที่เขาแบบว่ามา collab กับ Powerpuff Girl แล้วนะคะทุกคน <gasps> ก็คือใจฟูมากๆเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ Jazz Green นะคะทุกคนเกียร์ไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะมันจะเป็นแบบ อารมณ์เหมือนแบบเป็นห้างหรือว่าเป็นอะไรนะคะ ทุกคนแค่เห็นมาในเน็ตว่าตีน้อยอยู่ที่นั่น แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ หรรษา ว้าว แต่ว่าเราจะหาเจอปะเนี่ย ถึงแล้วนะคะทุกคน คือแบบว่าตึกมันสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวแกจะให้ดูนะคะในความรู้สึกของแกนะ มันจะคล้ายๆแบบว่านิมมานที่เชียงใหม่อ่ะทุกคนเออ อ๋อเจอซุกี้ตีน้อยไปด้วย ตอนแรกอะงงมากนะคะ เพราะมันใหญ่มากทุกคน มันอารมณ์แบบว่าเป็นศูนย์การค้าที่บอกว่ารวมหลายๆอย่างมาไว้คล้ายๆห้างเลยค่ะ ทุกคนแบบว่า มันน่ารักมากจริง นี่นะคะ ทุกคนตีน้อยอยู่ข้างบนนู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเดินกันก่อนนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนไป ไปกัน ไปค่ะทุกคน ตีน้อยอยู่ชั้นสองนะคะ ทุกคนเอ้ย คนดูดิ เกี้ยวมันเหมือนนิมมานมากเลยอะ เออร้านร้าน อุ้ยมันแบบว่ามีหลายร้านมากเลยอุ้ยมีให้เรียนเทควันโดด้วย แกเรียนเทควันโดได้ปะ มี photo booth ด้วยน่ารักมากเลยนะคะทุกคนมีร้านแบบว่าสอนเทควันโดด้วยอะ แล้วตีน้องถึงแล้วตีน้อง น้ำซุปใสกับน้ำซุปดำมาแล้ว ถ้าชาวเชียงใหม่ได้กินดิฉันที่เป็นคนเหนือก็ต้องได้กินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจาก ชีสบอล เวลามากินชาบูอ่ะทุกคนเกียร์ชอบกินของทอดนะคะแล้วเกียร์ก็จะโดนทุกคนดุว่า มันจะอิ่มก่อน อุ้ยเดือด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  อร่อยมากทุกคน บาย <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลย บ๊ายบายนะน้องแมว หมดแล้ว อิ่มสุดๆ สวยมากเลย ลมเย็นมาก อันนี้อิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปต่อของหวานก็คือ Dairy Queen นะคะ มีวิวให้ดูด้วยสวยมาก เพิ่งรู้ว่านนท์ก็มีอะไรสวยๆแบบนี้เนาะ และนี่นะคะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ Dairy Queen ตรงนู้น ไปเดินลงกันเถอะ
ตรงนู้นที่ไหนตรงนี้
<laughs> เห็นแล้วคิดถึงแบบอารมณ์แบบนิมมานที่เชียงใหม่นิดนึง คือมันจะมีความแบบคล้ายๆ แบบว่าเป็นแหล่งรวมนู่นนี่นั่นมาแบบซื้อขายต่างๆ แต่ที่นี่มันคล้ายๆห้างแต่ว่ามันค่อนข้างจะ open air กว่าพวกห้างใหญ่ๆนะคะทุกคน ไปว่างๆเรามาเดินเล่นกันเถอะ ข้างล่างมีสนามเด็กเล่นด้วย เอาคนสองบอลหนึ่งค่ะ
สองบอล rainbow ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ที่เดียวเอ่อรับอะไรเพิ่มไหมคะ
แล้วก็เอาโอริโอบิสซาไซเอสค่ะ
โอริโอไซส์เล็กหนึ่งที่ค่ะ
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
สองรายการนะคะเพิ่มวิปครีมไหมคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ อ๋อเอ็นพิซซ่า อร่อยมาก นี่อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ วันนี้เที่ยวสนุกมากเลยอ่ะคือแบบว่านานๆทีอ่ะแกจะได้มีโอกาสแบบออกมาเที่ยวข้างนอกแบบนี้นะคะทุกคนถ้าทุกคนอ่ะชอบให้เกียมา vlog นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะทุกคน คนขับรถอะเขาจะได้รู้ว่าแกชอบออกมาข้างนอก แล้วทุกคนชอบดูเขาจะได้พาแกออกมาอีกนะคะ วันนี้นะคะ ก็ cafe หรรษา cafe ก็คือน่ารักมากนะคะทุกคนใครที่เป็นสาวก crybaby อย่าลืมไปนะคะแต่ว่าพื้นที่ร้านนะค่อนข้างจะมีจำกัดนะคะ ถ้าไปแบบวันธรรมดาที่แบบคนน้อยๆได้ก็จะดี เพราะว่าอย่างวันนี้ที่เกียไปอะวันจันทร์นะตอนแรกเกียกะแล้วว่าคนน่าจะน้อย ซึ่งก็ ไม่ได้เยอะนะคะ คนก็แบบว่ามีประมาณนึง แล้วด้วยความที่ว่าร้านเขาอะแบบว่ามีพื้นที่จำกัดด้วยเอยหรือว่าแบบมีลูกค้าบางกลุ่มด้วยเอยอะก็เลยทำให้เสียงอะอาจจะดังไปนิดนึง ถ้าเกียร์พูดเสียงเบาเกินไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเกียร์ก็จะพยายามใส่ซับไตเติลข้างล่างไว้นะคะ ทุกคนแล้วส่วนตี๋น้อยวันนี้ก็คือครั้งแรกของดิฉัน ชาวเชียงใหม่ได้กิน ดิฉันก็ต้องได้กินนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยรู้สึกว่า โอเคนะคะ ทุกคนราคาดีนะ ราคาถือว่าดีเลย แล้วก็แบบว่ามีของให้เลือกกินแบบหลากหลาย แล้วก็ไม่ต้องเดินบ่อยนะคะ ทุกคนก็คือสามารถสั่งพนักงานหรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ code ออนไลน์สั่งอาหารมาได้เลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย ก็เดี๋ยววันนี้เกียร์ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ ทุกคนและที่สำคัญนะคะ อย่าลืม subscribe ช่องเกียร์เป็นกำลังใจให้เกียร์ด้วยนะคะ ก็เกียร์ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเออเอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย